ครับเดี๋ยวเราจะไปเบิ้งราคาวัวกันต่อนะครับสำหรับอาทิตย์นี้นะครับวันอาทิตย์ทุกวันอาทิตย์นะครับ เจอกันทุกประจำครับเคียงเนี่ยสดๆนะครับหน้าตลาดเพิ่นครับเดี๋ยวตรงไหนสิพาพี่น้องเข้าไปสอบถามราคาวัวกันนะครับสำหรับอาทิตย์นี้นะครับ เอามาคือเก้าพี่อาทิตย์เนี่ย คนไม่รู้ป่ะครับ
ครับแม่ลูกแม่กับม่านแล้ว
แม่ลูก แม่นี่ท้องไหม
ท้องแล้วครับ
ท้องแล้วเนาะ ของไผ่ไปครับเนี่ยท้องไผ่ไป
ท้องพอพันอยู่บ้านครับผม
พอพันธิบาทเขาเนาะ แม่ลูกภูป่ะ
ลูกกู
ลูกภูไล่มีเขาอยู่เนาะ
ครับ
เปิดร้านไหมครับนี่
เปิด75,000ครับ
75,000ต่อรองกันไหนนะครับเนาะ
เอาต่อรองได้
คมไม่ลูกท้องเดือนแล้วครับ
ท้องใน4 เดือนครับ
4 เดือนเปิด
75,000
75,000ต่อรองราคาในเอาบอกเบอร์พี่น้องเนี่ย
082
ครับ
121
ครับ
2295
ของ
เสียนุนะคะคือเก่า
เสียนูนาคาเมื่อนี้เอาคมไม่ลูกมา
ครับแม่ลูกมา
เปิดไป 75,000 มีคมเดียวป่ะครับ
ครับผม มีคมเดียวครับ
บริษัทสนใจคมไม่ลูกนะครับเปิด 75,000ครับ สูง150ครับ150บริษัทสนใจคมไม่ลูกก็โทรไปเลยนะครับ เปิดได้ 75,000นะพี่เนาะ เสียนูนาคานะครับ มาเบิ้งว่าแม่สาวน้อยๆนี่ก่อนนี่น้อยๆนี่บอกพ่อ
เออ
อายุเท่าไหร่แล้วนี่
ไม่มันสิบ่ได้5-6 เดือนแล้ว
5-6 เดือนแล้วบ่สายใดครับเนี่ยสายใด
จักบ่ฮู้จักสายมันดอก
บูจากสายเนาะเปิดแล้วไหนพ่อ
เปิด17
17,000ต่อรองอะไรนะพ่อเนาะ โอ้หน้าตาดีตาสวยเลยนะครับตางามนางงามเลยนะครับเขาเรียกว่าตานางงามบ่พ่อ <laughs> โอ้เอาพี่น้องครับผู้ใดสนใจ17,000เนาะประมาณ170,000 <laughs> เอาบอกเบอร์พี่น้องไว้นะ ครับ ครับ
085-643-1915
ของพ่
โจ้
อโจ้
น้ำกงหินหาว
นำกงหินห้าวนะครับหนองบัวลำพูบ้านเฮาเพิ่นเอามาพ่อกันเมื่อนี้อยู่เอาวัวหน่อยมาเปิดให้พี่น้องได้รับชมกันหน้าตาดีตานางงามนะครับสวยเลยนะครับ ตาสวยนะครับนี่ เปิดไป17,000ครับพี่น้องครับต่อรองราคากันได้นะครับ เอามาเบิ้งของพ่อวิรัตที่เก่านะครับสวัสดีครับพ่อครับอาทิตย์นี้มีไหนไม่ฝากพี่น้องนะพ่อ จังไหนพ่อตัวนี้บ่แม่นี่เท่าไหร่พ่อ
แม่นี่มีแม่ลูกจะได้11ครับ
แม่ลูกตัวไหนครับ ตัวไหนครับตัวไหน ตัวนี้เนี่ย โอ้ยยังไงลูกภูลูกบ่ ยังไงนี่ สายไหนครับนี่ บามันเนาะพ่อเนาะ โอ้บาลูกรอเลยนะครับหน้าตาดีแข้งขาไงกับแม่นี่เปิดเท่าไหร่กับพ่อ110,000ท้องเมื่อไหร่นี่ท้องเนี่ย ท้องชัดเจนพร้อมนะครับ110,000นะครับแล้วก็ โอ้หลายมื่อนี้เพิ่นออกมาหลายอยู่ไปเพิ่นขายกันก่อน ของพ่อวิรัตนะครับ ประจำนะครับนี่ มื่อนี้เอาโคมใหญ่มาฝากพี่น้องนะครับ แม่นี่นะครับนี่ท้องพร้อมนะครับแล้วก็ ลูกผูนะครับ นี่ครับตัวนี้ครับลูกผูซ้ายบามันหน้าตาดีเลยครับพี่น้องครับ เปิดไป110,000เนาะพ่อเนาะ เอาบอกเบอร์พี่น้องไหมนะพ่อ
เบอร์โทรกัน083ครับ
ครับ
1318275ครับ
ของพ่อเวลาเจริญทรัพย์ฟาร์ม
แม่นน้องหานครับ
หนองหานอุดรธานีนะพ่อเนาะ เอามื่อนี้เอาให้นี่มาหลายวะ
อะไรอยู่ครับแม่นเบิด
แม่นเบิดบ่เลย เอาผู้ใดสนใจโทรไปหาพ่อเลือกชมกันได้เลยนะพ่อเนาะ
ครับผม
ขอบคุณหลายครับพ่อครับเอาครับพี่น้องครับมาเบิ้งแม่สาวแม่นี่กันนะครับจากน้องจีนะครับบุญหลายฟ้าเมื่อเก่านะครับวันนี้มาพ่อกันอีกแล้วอยู่ตลาดนัดเปิดแล้วแน่น้อง
ห้องไว้33พี่
33,000ท้องแม่สาวบ่
แม่สาวยังบ่ได้ท้อง
ยังบ่ได้พ่อผสมให้เนาะ
ครับต่อรองได้
เอาต่อรองอะไร33,000หน่อยเนาะ
ครับ
ร้อยเกือบ140ครับ33,000เนาะจี
ครับ
ผู้ใดสนใจควายสาวนะครับจาก ห้อยจีนะครับรูปรอนะครับโทรไปเลยบอกเบอร์พี่น้องไว้นะ
0801532378ครับ
ของห้อยจี
ครับ
อำเภอสุวรรณคูหานะครับหนองบัวลำพูเปิดแม่สาวไว้
ครับ
33,000
ครับ33,000ต่อรองได้
ต่อรองได้เนาะจีเนาะเอามัน
ครับ กันให้ครับ
รับประกัน
ตกขวัญซื้อคืนครับ
บ่มีบ่ตำหนิเนาะ
ครับผมมีตำหนิครับ
เอาพี่น้องครับผู้ใดสนใจโทรไปหาน้องจีได้เลยนะครับ33,000แม่นี่ครับพี่น้องครับมาเบิ่งโคมใหญ่ๆกันนี่ครับนี่ ครับโคมแม่ลูกครับตัวใหญ่เลยได้พอเนาะ ลูก จักปีแล้วพ่อเนี่ย
ลูกบอก
ลูกนะ
ลูกว่าท่านถึงปี
ว่า1 ปีใช่ป่ะพ่อ พ่อพันธุ์มาเนี่ย
ลูกสิไว้
CY เอาพี่น้องครับแม่นี่ท้องไปในท้องของไผ่ไว้
ท้องแล้วครับ ท้องครบตัวมัน
โคมโตนะพ่อเนาะ เอาเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งหน้าตาก่อนนะครับโอ้สูงใหญ่เลยครับลูกทรงลูกดีครับ
ครบตัวอยู่บ้าน
นี่ครับพี่น้องครับ สิเปิดไลฟ์ไหนพ่อ
เปิด140,000
140,000ต่อรองได้พ่อเนาะ
ก็ล่องได้
ต่อรองได้สำหรับแม่นี่โคมแม่ลูกนะครับลูกของCYนะพ่อเนาะแล้วก็ท้องผสมโตจักเดือนแล้วพ่อท้อง
5 เดือน
5 เดือนเนาะครับเนาะ เปิดไว้140,000บอกเบอร์พี่น้องเนี่ย
เปิดไว้140,000
เบอร์บอกเบอร์นะพ่อ จำได้ป่ะ
ออก
0 061 581 3489ของพ่อครับ
พอกง
พ่อโก้งอำเภอ
อำเภอกุดจับนี่
กุดจับอุดร
ครับ
ครับผมเปิดโคมไม่รู้ไว้140,000นะพ่อเนาะ
ครับ
เอาผู้ใดสนใจโทรไปหาพ่อเพิ่นเลยครับ
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์ ครับมาทางโซนของน้องอ่อนคือเก่านะครับมื้อนี้เพิ่นกับมีมาฝากคือเก่าเนาะ
จ้า
มีตัวไหนมาฝากพี่น้องแน่มื้อนี้
ตัวนี้จ้าติดโบสเครื่องดำหางดำ
เครื่องดำ
จ้า
หางดำเนาะ
จ้า
แม่นี่จัก
หางยาวดำ
หางยาวเลย
47,500 ค่ะ
เปิดไลฟ์ไหนก็
47,500 500จ้า
47,500ต่อรองกันได้
แม่นจ้า
มีอีกบ่
มีอีกจ้าอันนี้
เดี๋ยวเบิ่งโอ้แม่
อันนี้
อันนี้ตั้งไหน
อันนี้ อันนี้แยกลูกจ้า 29,500จ้า
แยกลูก 29,500
แม่นจ้า ไม่มีจ้ะแม่นหมด
มานะครับ
อันนี้งัวแม่ลูกจ้ะแม่นโคแม่ลูกลูกผู้
โคไม่ลูกเนาะ ลูกผู ลูกผู
อ่า
แม่ท้องบ่ยัง
บ่จ้ะลูกยังกินนมอยู่แหม
ลูกกินนมอยู่
จ้า 43,500
43,500
อันนี้ตัวละ37,000จ้ะ
คือ
1 2 3 4แม่นจ้าแม่นจ้าสี่สาว
แม่นเบิดเลยมีสีสาวเนี่ย 37,000ดิ
จ้า
โอ้เอาให้พี่น้องเบิ้งนะครับนี่สีสาวนี่37,000ไม่มีบ่
นี่จ้ะอันนี้งวดนั่นงวดอันแม่ม้านจ้าท้องแล้ว
แม่มานท้องแล้ว
ท้องแล้ว4 เดือนจ้ะ
4 เดือนเปิดร้านไหน
33,000จ้ะ
33,000นะครับ
อันนี้ดำ
แล้วก็ โอ้เดี๋ยวใจเย็น งวดดำน้อย
จ้า
เท่าไหร่ก็
23,500จ้ะ
23,000ไม่มีราคาหลักพันวะ
<laughs> งวดหลักพันนั่นขายออกแล้วแม่จ้ะงวดหมื่นกว่าขายออกแล้ว
บอกเบอร์พี่น้องไปเบอร์พี่น้องไป
0990015564ค่ะ
ของน้องออน
ค่ะหมักน้องว่าซอหมักย่าค่ะ
น้องวัวซอ
ไปดูได้เลย
ยืนฟังมาหลายเนาะ
ค่ะ
ผู้ใดสนใจนะครับนี่เพื่อนไม่ฝากไม่ประจำทุกอาทิตย์นะครับ
มีประจำค่ะ
มาเจอกันประจำทุกอาทิตย์แล้วก็น้องวัวซอก็ไปโอ้ยยังก็สีเป็นเรื่องบ่
อาสีไปค่ะสีบุญเรื่องนะใช่จะสีธาตุ
ไปบ่ สีเป็นเรื่องก็ไป อ๋อผู้ใดที่ว่าอยากได้วัว ได้วัวแม่สาวเนาะส่วนมากที่นี่แม่วัวแม่สาวให้พี่น้องได้เลี้ยงต่อ
แม่นจ้าแม่นจ้า
เอาผู้ใดสนใจก็
กำไรต่อ
โทรไปเลยมันหมาน
ค่ะ
มาเบิ่งทางนี้กันก่อนครับเป็นโคมบ่พ่อ
ครับ งบแม่สาว
โคมสามบ่
บอครับนี่2 เมตร2
อ๋อ
เมตร
สายเลยครับนี่สายเลยสายกัดบ่
ครับนี่ เอ้ยครับกัดครับ อันนี้ 45ครับนั่น38ครับ
สาย 45 38
ครับ เออรวมแล้วเป็น83ครับผม
83น้อยๆเด้
46ครับ แม่ลูก
46แม่ลูก
ครับ
อ๋อลูกตัวน้อยเห็นบ่ครับ
ครับผม ลูกตัวเมีย
ลูกตัวเมียพร้อม
ครับผม
สายกัดเนาะพ่อเนาะข้างในก็มีอีก
ครับ คุยกับคนเลยถึงไหน
เอามามือของพี่เพิ่นข้างในคือเอา มาฝากคือเอา จะไหนในพี่ราคา ทั้งเสีย
คู่นี้54ละ
เป็นคู่ป่ะพี่
แมน
หาซีเนาะ
ครับ
คู่นี้หาซีโคมไม่ลูก
แมน แมนคมแม่ลูก30,000ค่ะนะ
33,000คุ้มสามบ่
บอสอง
ลูกภูบ่
ลูกตัวผู้
ลูกภูนะครับแล้วก็อีกโคมหนึ่งดิ
คมนี่60จ้ะ
60
แมน
เอาผู้ใดสนใจตัวไหนนะครับว่าจะเป็นกัดเป็นแม่สาวนะครับแล้วก็โคมแม่ลูก โทรไปหาพี่เลยเอาบอกเบอร์พี่น้องไปนะครับ ครับ
093-537-1259
ของพี่
พี่แอล
แอล
จ้าจากทบ
ทาบอหนองคายนะครับเนาะ
ครับครับ
เพื่อนเอามาฝากทุกอาทิตย์นะครับราคาดีนะครับว่าจะเป็นโคมแม่ลูกนะครับแม่สาวนี่แล้วก็สายกัดกันมี่ครับเอาผู้ใดสนใจโทรไปหาพี่แอลนะครับทาบอได้เลยนะครับ เอาครับพี่น้องวงมาลักไอ้แม่สาวแม่นี่หน้าตาดีเลยนะครับนี่
เออหน้าตีหน้าตีหน้าตาสวยเลย
หน้าตาสวย จะปีครับเนี่ยปีเท่าไหร่
ปี7 เดือนนี่ละ 8 เดือนนี่ละ
ปี7 เดือน มีแม่นเบิดป่ะครับเนี่ย
ครับแมนเตอร์คู่นี้ครับคู่เดียวนี่ละตัวนี้ละตัวเทิงนี่ละ
อ๋อตัวทึกแล้วตัวทึก
ครับครับตัวเทิงรูปรอ
ที่เหลือขายแล้วบ่
ครับยัง
อันนี้เปิดตรงไหนครับเนี่ย
ครับบางนี่24ครับเนี่ย
24,000
ครับ 24,000
แม่นี่เด้
อันนี้31ครับเนี่ย
3 เมตร
ครับผม
แล้วก็มีอีกบ่ครับ
ก็ว่ามีสองตัวนี้ละ
มี 2ตัวเนาะ
ครับผม
บอกเบอร์พี่น้องนะครับ
เอาเบอร์ก็ 088 32 03106
ครับ เอาไหมครับ0
088
ครับ ครับ
32 03
ครับ
106
ของพ่อ
ประจักษ์
ประจำอำเภ
อำเภอเพ็ญ
อเพ็ญอุดรนะครับเปิด
ครับผม เปิด 4,000 ครับ24ครับ
24,000แล้วก็
ครับเปิด3 เมตรครับ
3 เมตรโอ้หน้าตาดีครับพี่น้องครับตาสวยเลยสนใจโทรไปหาพ่อได้เลยครับอำเภอเพ็ญนะพ่อเนาะ
ครับสนใจโทรหาเลยครับครับผม
เอาครับพี่น้องครับมาเบิงโคมนี่กันนะครับลูกผูเนาะพ่อเนาะ ลูกผู ตัวนี้นะครับ นี่ครับลูกผูตัวนี้นะครับหน้าตาดีเลยนะครับ ท้องบ่ครับเนี่ย
นะครับ
ท่านท้องไป
ท้อง4 เดือนกว่าครับ
ท้อง 4 เดือนแล้วบ่ครับ
ครับ ผ่าน4 เดือนกว่าแล้ว
เกือบ 150เลยนะครับความสูง เกือบ150เปิดร้านไหนครับนี่
90,000ครับ90,000 คมนี่
90,000 คมไม่ลูก
ครับ
แล้วก็ท้องในท้องอีก4 เดือน
ท้อง 4 เดือนกว่า
ของคมตัวไปบ่ครับ
ผสมโตครับ
เพิ่มตัวไปเปิดไว้90,000นะพอเนาะ
ครับ
ลูกภูนะครับแล้วก็แม่สูง100กับ150แล้วก็ท้อง4 เดือน คมตัวไว้นะครับเปิดไว้90,000บอกเบอร์พี่น้องนะพ่อ
ครับโอ้ยเบอร์มันจำไม่ได้แล้วเบอร์โทรศัพท์บาท
จำไม่ได้ไปเลย
<laughs>
จากไอ้บอยจะใส่ไปนี่
งัวอยู่กรมพว่านี่ครับ
ผมว่าของพ่อนะครับ
ของพ่อน้อยครับพ่อน้อย
พ่อน้อยกูว่าเนาะ
ครับ
เพิ่นจำเบอร์ไม่ได้ครับเอาผู้ใดว่า
เบอร์บ่ได้
เพื่อเพิ่นตามไปเห็น
ครับ
<laughs> ฮะ
หูความผู้หญิงไม่ใหญ่บายได้
หูพร้อมนะพ่อเนาะ
ร้านน้อยขี่ได้ความ
พี่ได้พร้อมหูพร้อมเนาะ เสียดายนะครับจำเบอร์ไม่ได้นะครับอ้าว
จำเบอร์บ่ได้
ผมยังครับผมยังครับพ่อเปิดให้พี่น้องในเบื้องราคากัน
ครับผม
เอาครับมาเบิ้งโคมนี่กันนะครับ นี่แม่เพิ่นว่าซื้อไปแล้วนะครับ ลูกแม่บ่เนี่ยครับนี่
ครับลูกแม่ครับ
หน้าตาดีเลยนะครับ ลูกแม่ แดงแสบตาเลย แม่นี่
2 เดือน
ลูก2 เดือน ได้ราคาอะไรไหมครับ เนี่ย
ได้92,500
ก็12,000นั่นละโคมนี่เนาะ
ครับ
โอ้ราคาดีอยู่ครับ ราคาดี นี่ครับไอพี่น้องมาเบิ้งราคากันครับเพิ่นได้กันแล้วนะครับ แม่นี่นะครับ สูง เกือบ150กว่าครับ150กว่าโอ้สูงดีครับ สูงดีแม่นี่ได้ลูกสาวครับแดงแสบตาเลย นะครับ ลูกสาวหน้าตาดี92แล้วท่าน เพิ่นเปิด95แล้วต่อรองกันได้กับ92สวยสวยครับ สวยราคาดีพร้อม เอามาเบิ่งเป็นแม่สาวป่ะครับนี่ แม่สาวท้องแรกนะครับเนาะ แม่สาวท้องแรกนะครับ เชื้อสายประมาณเท่านี้บ่ ทับมาหอยไว้ครับ ของ
เป็นครับ676
CN76
แมนครับผม
จักเดือนแล้วเนี่ยพัดรอบเดือนแล้ว
3 เดือนครับ
3 เดือนแล้ว โอ้แม่นี่พัดรอบ3 เดือนแล้วครับของ CN76 ครับ สิเปิดร้านไหนครับ
เปิดไป60
60ต่อรองได้เนาะ
ได้ครับ
ต่อรองกันได้สำหรับแม่นี่นะครับทับ3พัดรอบ3 เดือนแล้วของ CN76 เนาะ
76 ครับครับ CN76
บอกเบอร์พี่น้องไว้นะครับ
082ครับ
ครับ
850
ครับผม
5700ครับ
ของ
ปิยดาฟาร์มครับผม
ปีดาฟาร์มอำเภอ
ศรีธาตุครับ
ศรีธาตุอุดรเนาะเปิดควายแม่สาวทองแรกนะครับโอ้ยวัวแม่สาวผมก็ลงมันไปท้ายแล้วก้อย วัวแม่สาวทองแรกนะครับนี่ ผ่านรอบ3 เดือนแล้วเปิด60,000
60,000ครับ
ต่อรองราคาได้นะครับเนาะ
ครับต่อรองได้
ผู้ใดสนใจกันโทรไปเลยนะครับของปิยดาฟาร์ม
ครับผม
อำเภอศรีธาตุนะครับเอามาครับผม เป็นแม่สาวบนนะครับเนาะหน่อย เอาเบิ่งราคาวัว แม่สาวน้อยสาวน้อยกัน นะครับไอ้ที่ว่ามงคลนี่เท่าไหร่ครับนี่
พ่อกันจ้า18,500
18,500
แม่นจ้าใบโพหน่อยน่ารักเนี่ย งัวสาวทั้งคู่จ้า ราคาไทยบ้าน
ราคา18,500นะครับนี่ ไอ้ใหญ่ๆด้วยครับนี่
อันนี้บอกครูจะ32,000
32,000
อนาคตพอพันหลักจ้า
พอพัน
พอพันหลัก
ไอ้สาวน้อยนี่เปิด สาวน้อยเปิด18,500นะครับเนาะ
18,500จ้า
อันนี้
32,000
32,000
อนาคตพอพันหลัก
อนาคตพอพันหลักได้เลยพอคุมฝูงได้เลยนะครับเนี่ย
แม่นจ้าพอคุ้มฟูในจ้าไทยขี่แกนหน่อยเฮานี่แคนแคนเลย
แดงแสบตานะครับเนาะ
แม่นจ้าถูกตะเวนแดง
เอาบอกเบอร์พี่น้องไหมนะครับ
089ไอ้ 094 265 6256นุชจ้า
ครับ ครับ ของพี่นะครับ พี่โนดอำเภอ
จ้าชื่อนุชจ้า
อย่างครับ
อำเภอเมืองอุดรธานี
อำเภอเมืองอุดรนะครับแล้วเอา
ตัวใหญ่ก็มีเด้อ
ตัวนี้ก็มีเอาแม่นี่เปิดอะไรไปเลย
แม่จ้าแม่นี่เปิดไป85,000จ้า
โอ้แปด
บามันจ้าเลือด
บาม่านท่องบ่ครับเนี่ย
แม่จ้าได้3 เดือนแล้ว
ท่อง 3 เดือนท่องทับของไฟไว้ครับ
จ้าทับโตจ้า
ทับตัวไว้เนาะ
โตเลือดลอยมาตรทางบันดุงจ้าบ้านโนนสมบูรณ์อำเภอบันดุง
จักเดือนแล้วก็
3 เดือนจ้าแม่นจ้า
3 เดือน ป๊าดนี่ครับแม่นี่เนี่ยแม่พันหลักเลย
แม่นจ้า
85,000ที่ครับ
แม่นจ้า
มีบ่ครับ
อยู่คอก
เบิดแล้วบ่
มีเมื่อเราจ้ามือนี้มีทำนี่ขายแล้วเรือทำนี่จ้า
มีสำนี ตีคอกับมีอยู่
อยู่กับอุไล
หลายนะครับเนาะเอาผู้ใดสนใจก็ไปเจอกันที่อยู่
บ้านดอนไว้จ้าอำเภอเมืองอุดรธานีจ้าแมน
ดอนหวายอำเภอเมืองอุดร ครับผมมาขอบคุณอะไรครับพี่ครับ
คุณค่ะ
เอามาแม่นี่กันครับพี่น้องครับไอ แม่นี่ได้ลูกไปเนี่ยพ่อ
บ่ว่าแต่ไม่เหลือ
สาวท้องแรกเนาะ
สาว
แม่สาวท้องแรกแต่ว่าสูงใหญ่เลยนะครับแม่นี่ นี่ครับสูงใหญ่เลยท้องแรก นี่ครับ150ครับพี่น้องครับ ร้อยท้องจักเดือนแล้วพ่อ
4 เดือนแล้ว
4 เดือนของทับตัวไปเนาะ
ครับ
โอ้ลำตัวยาวเลยครับเปิดร้านไม่ได้พ่อ
67
67,000ต่อรองกันได้นะพ่อเนาะ
ได้
เอาเบอร์พี่น้องไหมนะพ่อ เบอร์โทรศัพท์จำได้ปะ
ฮะ
เบอร์โทรศัพท์จำได้ปะพ่อ
เบอร์โทรศัพท์
จำได้ปะ
โอ้ยจำไม่ได้
จำไม่ได้อีกเลย <laughs> วัวยืดใส่ครับนี่
โยเชียงเย็นเนี่ย
เชียงยืนอุดรเท่านี่เนาะ
เชียงเย็นอุดร
เพิ่นเปิดไว้67,000นะพอเนาะ เป็นวัวแม่สาวท้องแรกนะครับ
ว่าภาษาตรงแรกได้4 เดือน
เอาผู้ใดสนใจก็ ตามหาพ่อยังไง
ครับ
พ่อยังก็
พ่อลาตี
พ่อลาตีบ้านเชียงยืน
บ้านเชียงเย็น
อุดรธานีเฮานะเพิ่นเอาวัวแม่สาวท้องแรกมาเปิดให้พี่น้องได้เบิ่งกัน67,000นะพ่อเนาะ ครับผมขอบคุณครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับอาทิตย์นี้ก็ได้พาไปชมนะครับราคาวัวกันนะครับ อัปเดตราคาวัวกันสำหรับนัดนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็เห็นกันคร่าวๆแล้วนะครับเพราะว่าผมกับมาสายทุกอาทิตย์นะครับก็ขออภัยด้วยนะครับที่หลายคนมาเป็นอย่างคือไทยสั่นแท้นะครับคือบางทีนะครับผมมาสายแล้วเพิ่นก็เอาออกไปหลายแล้วนะครับ ก็คือจังใดก็สิพยายามปรับปรุงคลิปไว้เรื่อยครับพี่น้องครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องณัชชาพาเที่ยวไว้นะครับคันบ่ได้ไปธุระทางใดผมก็สิมาอัปเดตราคาควายราคาวัวนะครับให้พี่น้องเบิ่งทั่วอาทิตย์นะครับสำหรับที่นี่สวัสดีครับ